ก็อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอเสริมนะครับ อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของเครื่อง ventilator บางชนิดที่สามารถวัดค่า lung compliance resistance ได้แบบ real time นะครับ ว่าหลักการของเครื่องเนี่ยทำงานยังไง แล้วก็เครื่องมันได้ไป interfere การหายใจคนไข้หรือเปล่า หรือว่าไม่ได้ interfere ก็จะมีรีวิวไว้ใน British Journal of Anesthesia ปี 2006 เนี่ยนะครับ New Ventilator for the ICU Usefulness of Lung Performance Reporting นะครับ โดย Professor McNaughton ก็มาเริ่มจาก Methods แบบเก่าก่อนนะครับ วิธีการคำนวณแบบเก่าสำหรับ Ventilator รุ่นเก่าๆเนี่ย เราจะใช้การวัด Compliance Resistance แบบ Static Measurement ก็คือหลักการก็คือว่าเราจะต้องใส่ static flow เข้าไปในช่วงการหายใจเข้านะครับ เราเรียกว่า inspiratory pause แล้วคนไข้จะมีการหยุดหายใจชั่วคราวในช่วงหายใจเข้าหยุดปึ๊กไปนิดหนึ่ง จะเห็นว่า flow อันนี้คือ flow time curve เนี่ย flow มันเข้าไปแล้วหายไปเลย flow กลายเป็นศูนย์อยู่พักหนึ่ง แล้วค่อยหายใจออก อันนี้เป็น pressure time curve ก็จะเห็นว่า pressure มันขึ้นไปถึงขีดหนึ่ง พอหายใจเข้าสุดปุ๊บ เครื่องหยุดหายใจ ในช่วงหายใจเข้า pressure จะ drop ลงมานิดหนึ่ง จะเกิด pressure ตัวที่ 2 เรียกว่า P plateau ซึ่งตัวนี้ก็จะเอามาคำนวณค่า compliance นะครับ แล้วก็คำนวณ resistance จากผลต่างของ PP กับ P plateau ได้ อันนี้เป็นวิธีแบบเก่า จะต้องใช้การ interfere การหายใจของคนไข้และการหยุดหายใจชั่วคราว เพราะฉะนั้นในกรณีที่คนไข้หายใจเร็วมากๆเนี่ยจะไม่สามารถทำได้ เพราะว่าจะไม่มีเวลาพอที่จะให้เราใส่ค่า pause ได้นานพอ ค่า P plateau ที่ได้ก็จะไม่แม่นยำนะครับ แล้วเราก็ไม่สามารถทำได้ตลอดเวลาในทุกๆ breath ของการหายใจ เราจะทำอาจจะทำหนึ่งครั้งในเวลา 1 หรือ 2 นาทีถึงจะทำได้อีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นวิธีแบบเก่าอีกวิธีหนึ่งก็เรียกว่าวิธีที่เรียกว่า pressure volume curve เราจะทำการให้เครื่องเนี่ยมันใส่ pause หลาย ๆ ครั้งนะครับ แล้วทำการ plot กราฟขึ้นมา แล้วเรามาหาค่าความชันของกราฟตรงบริเวณนี้จะได้เป็นค่า compliance นะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยก็จะต้องคนไข้จะต้อง knock deep sedation เลยถึงจะสามารถทำแบบนี้ได้ เพราะในขั้นตอนในการพลอตกราฟของเครื่อง เครื่องจะ interfere การหายใจของคนไข้นะครับ จะสูบลมเข้าไปนิดนึงแล้วหยุด สูบลมเข้าไปอีกนิดนึงแล้วหยุด สูบลมเข้าไปนิดนึงแล้วหยุดนะครับทำให้volume ค่อยๆเพิ่ม pressure ค่อยๆเพิ่ม แล้วก็เก็บค่า อันนี้เครื่องจะ interfere คนไข้ เพราะฉะนั้นในกรณีที่เรา ventilate คนไข้แบบในชีวิตจริงเนี่ยก็จะการวัดด้วย 2 วิธีนี้ก็จะทำค่อนข้างยาก คราวนี้วิธีการวัดแบบใหม่เนี่ยก็คือการวัดแบบที่เรียกว่า Dynamic measurement Dynamic measurement เนี่ยจะเป็นหลักการที่เป็นการวัดโดยที่ไม่ได้ไป interfere กับการหายใจของคนไข้ แต่เป็นการวัดโดยใช้ concept ของการแก้สมการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง physical object หรือว่า physical status คนไข้จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร เครื่องก็จะ ventilate ไปตามปกติที่เราตั้งค่า แต่เครื่องจะทำการเก็บค่าบางอย่าง เอาเข้ามาในสมการนี้ เพื่อที่จะหาตัวแปรที่เป็น unknown value นะครับ หลักการเป็นยังไง เรามาดูสมการนี้ก่อน สมการนี้จะมีค่า pressure เท่ากับในวงเล็บ v prime v จุดข้างบนนี้เรียกว่า flow เท่ากับ flow คูณ resistance บวกกับในวงเล็บ volume หารด้วย compliance บวกกับ PEEP total PEEP total นี่คือ PEEP รวมทั้งหมด หมายความว่าเป็น PEEP ของคนไข้ที่เรียกว่า intrinsic PEEP รวมกับ PEEP ของเครื่องที่เราใส่เข้าไป flow มันคือ pressure หาร resistance มันคือ pressure หารด้วย flow เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเอา resistance คูณ flow ก็จะกลายเป็น pressure 1 มันก็คือ P peak ลบ P plateau นั่นเองนะฮะ pressure ในวงเล็บนี้ที่ได้ผลลัพธ์ออกมา volume คูณ compliance compliance มันคือ volume หารด้วย pressure อ๋อโทษที เมื่อเอา volume หารด้วย compliance ค่าที่ได้จะเป็น pressure pressure นั้นคือ P plateau นั่นเอง เพราะฉะนั้น pressure ตัวนี้คือ peak ลบ plateau บวกกับ plateau บวกกับ PEEP total มันก็คือ pressure ทั้งหมดของระบบ อันนี้คือสมการที่ง่ายๆนั่นเอง เครื่องเนี่ยจะทำการเก็บค่าที่เครื่องรู้ก็คือ pressure flow แล้วก็ volume 3 ตัวนี้เครื่องรู้เป็น known value คือเป็นค่าที่เครื่องรู้ในทุกๆ ครั้งในการหายใจ ในทุกๆ วินาทีหรือเสี้ยววินาทีของการหายใจ ค่า 3 ตัวนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เริ่มต้นอย่างเช่น เริ่มหายใจเข้า volume ก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึง pressure กับ flow ก็จะเปลี่ยนไป เป็นค่าค่าหนึ่งที่ fill เข้าไปในสมการ เมื่อหายใจเข้าไปจนกำลังใกล้สุด volume ก็จะเป็นอีก volume หนึ่ง flow ก็จะเป็นอีก flow หนึ่ง pressure ก็จะเป็นอีก pressure หนึ่งพอเริ่มหายใจออก volume ก็ volume หนึ่ง flow ก็ flow หนึ่ง pressure ก็ pressure หนึ่งใน rate หนึ่งของการหายใจเนี่ย ใน curve หนึ่งเนี่ย ค่า 3 ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไป แต่เครื่องรู้ เพราะฉะนั้นเครื่องก็จะเก็บค่า 3 ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเอามาใส่ในสมการเพื่อหาค่าที่ไม่รู้ ค่าที่ไม่รู้มี 3 ตัว คือ resistance compliance แล้วก็ PEEP total PEEP ที่เครื่องรู้คือ PEEP ที่เราใส่เข้าไป เราตั้ง PEEP 8 เครื่องก็จะใส่ PEEP ไป 8 แต่ intrinsic PEEP เป็นสิ่งที่เครื่องไม่รู้ เพราะฉะนั้นในสมการนี้ข้อดีก็คือว่าเครื่องก็จะสามารถแก้สมการ intrinsic PEEP ได้ด้วย เมื่อเรามี unknown value 3 ตัว หลักของเราเรียนสมการตอนม.ปลายก็คือว่าเราต้องมีอย่างน้อย 3 สมการ ถึงจะแก้ตัวแปรที่ไม่รู้ 3 ตัวแปร ถูกไหมฮะ ก็หลักการก็คือว่าเรามีตัวแปรที่ไม่รู้อยู่กี่ตัวแปร ก็ต้องมีสมการจำนวนสมการเท่ากับหรือมากกว่า ตัวแปรที่เราไม่รู้ เราถึงจะแก้ตัวแปรออกมาได้แม่นยำที่สุด เครื่องเนี่ยจะทำการเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ โดยไม่interfere การหายใจคนไข้เลย จะเก็บข้อมูลเฉยๆเนี่ยด้วยความถี่ 60 ครั้งต่อวินาที เพราะฉะนั้นใน 3 วินาที จะเก็บได้ 180 สมการนะครับ ใน 3 วินาทีนี้ก็หมายความว่าสมมุติว่าเราหายใจเข้า หายใจด้วยอัตราเร็วในการหายใจ 20 ครั้งต่อนาที หายใจ 1 ครั้งก็ใช้ 3 วินาที ถูกไหมฮะ 3 วินาทีคูณ 20 ก็เป็น 60 วิก็คือ 1 นาที เพราะฉะนั้นใน 3 วินาทีเนี้ยก็จะจบการหายใจ 1 cycle พอดี ก็จะเก็บ 60 เฮิร์ตซ์ก็จะได้ 180 สมการ เครื่องก็จะเอา 180 สมการเนี่ยมาคำนวณด้วยวิธี square method หรือเรียกว่าเป็น matrix method เป็นวิธีทางคอมพิวเตอร์อย่างหนึ่ง ในการแก้สมการหลาย ๆ ตัวแปร ให้ได้ค่าที่แม่นยำที่สุดนะครับ ให้ได้ value ที่เป็น best fit data เมื่อเครื่องแก้สมการแล้วเนี่ย เครื่องก็จะสามารถบอกเราได้ในทุก ๆ 3 วินาทีว่า resistance compliance และ intrinsic PEEP มีค่าเท่าไหร่นะครับ เครื่องจะเก็บข้อมูลถี่ แล้วก็คำนวณให้เราทุก ๆ 3 วินาทีนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างในเครื่องบางรุ่นนะฮะ ถ้าเครื่องที่มีความสามารถสูงเก็บความถี่ได้มากกว่านี้ ก็จะรายงานได้เร็วกว่า 3 วินาทีนะครับ อันนี้เขายกตัวอย่างมาเฉยๆว่าเครื่องที่รุ่นเป็น prototype ของเขาเนี่ยเก็บด้วยความถี่เท่านี้3วินาทีรายงานได้ครั้งหนึ่งมันก็เจ๋งมากแล้วล่ะพูดง่ายๆเนาะ คราวนี้ข้อดีก็คือว่าความแม่นยำมันก็สูงละนะครับ เพราะว่าคำนวณจากสมการที่เก็บสมการหลาย ๆ Data แล้วข้อดีอีกอันหนึ่งคือว่าไม่จำเป็นจะต้อง interfere นะครับ There is no requirement for end inspiratory or expiratory pause เครื่องไม่จำเป็นต้องใส่ pause หรือ plateau เข้าไปในคนไข้เลย ไม่จำเป็นต้องทำเลย ventilate ไปตามปกติแล้วเก็บค่าเก็บค่าไปนะครับ แต่ ventilator สมัยเก่าทำไม่ได้ เพราะคอมพิวเตอร์สมัยเก่า มันยังไม่เจริญนะครับ การเก็บข้อมูลยังไม่เร็ว การคำนวณยังช้านะครับ แต่สมัยใหม่เนี่ยเรื่องการคำนวณสำหรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่เนี่ยหมูหมูเลยนะครับ ข้อจำกัดของระบบวิธีการนี้ก็คือว่า คนไข้จะต้อง relax นะครับ จะต้องนิ่ง ถ้าเกิดว่าคนไข้ relax เนี่ยการวัดค่านี้ก็จะแม่นยำแต่ถ้าคนไข้ไม่ relax คนไข้เริ่มมี spontaneous effort ถ้ามีนิดหน่อยคงไม่เป็นไร แต่ถ้ามี spontaneous effort มาก ค่าที่ได้ก็จะไม่แม่นยำแต่พึงรู้ไว้นะฮะว่าวิธีเก่าเนี่ยไอ้วิธีที่เราใส่ pause เข้าไป หรือว่าวิธีที่เราวัด pressure volume curve แล้วหาความชัน คนไข้ก็ต้องนิ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้ไม่นิ่ง ไม่ว่าวิธีไหนมันก็ไม่แม่นยำทั้งนั้นนะครับนะ เพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับคนไข้นิ่งไม่นิ่ง ไม่ว่าวิธีไหนก็ไม่แม่นยำทั้งนั้นแหละ อีกอันหนึงก็คือเรื่องของ intrinsic PEEP เนี่ยจะไม่แม่นยำเฉพาะ intrinsic PEEP นะฮะจะไม่แม่นยำในกรณีที่คนไข้มี significant airflow limitation เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้มี significant airflow limitation คือ resistance มันสูงมากๆ ลมมันออกยากๆ มากๆ ค่า intrinsic PEEP จะไม่แม่นยำเพราะว่ามันคำนวณเนี่ยคนไข้ยังหายใจออกไม่หมดไงคนไข้หายใจออกไม่หมด เพราะเราไม่ได้ใส่ pause เพราะฉะนั้นคนไข้จะหายใจเข้าเลยทันที มี auto PEEP มาก พอมี auto PEEP มากๆ หายใจออกยังไม่หมด บางทีเครื่องมันคำนวณไม่ได้นะครับ เพราะเราเก็บข้อมูลแบบเร็ว แต่ถ้าเราให้คนไข้หายใจออกนานๆทำเป็น plateau จริง ๆ มันก็จะได้ค่า intrinsic PEEP ที่แน่นอนกว่านั่นเอง อันนี้ก็จริงๆ intrinsic PEEP เราก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ในการ ventilate นะครับ เพราะว่าเราก็จะใส่ PEEP เข้าไปแก้ แล้วก็เราจะดูจาก flow time curve ได้อยู่แล้วว่ามี air trapping หรือว่ามี auto PEEP หรือเปล่านะครับ แต่เครื่องที่คำนวณมาให้เราก็พอจะเชื่อค่าของมันได้ แต่ถ้าสมมุติว่ามี airflow limitation มาก ๆ ค่าที่ได้เนี่ยก็อาจจะผิดเพี้ยนจากความเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นหลักการนะครับในการวัดของ ventilator รุ่นใหม่ ข้อดีคือ real time รวดเร็วแล้วก็แม่นยำในกรณีที่คนไข้ relax แต่ถ้าคนไข้ดึงมาก ๆ ก็ไม่แม่นยำซึ่งวิธีไหนก็ไม่แม่นยำทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นวิธีเก่า static measurement ก็ไม่แม่นยำข้อเสียก็คือว่า intrinsic PEEP จะไม่แม่นยำถ้ามี airflow limitation มาก แล้วก็ต้องใช้กับทำได้เฉพาะเครื่อง ventilator สมัยใหม่รุ่นใหม่เท่านั้น ventilator รุ่นเก่าไม่สามารถวัดแบบ real time ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการตอบคำถามของระบบ ventilator ที่เป็น dynamic measurement เพราะฉะนั้นเครื่องไหนที่วัด compliance resistance แบบ dynamic measurement เราก็ไม่ต้องกลัวว่าเครื่องจะแอบไปใส่ pause ให้คนไข้แล้วจะไป interfere การทำงานของคนไข้หรือเปล่า ไป interfere management ของเราหรือเปล่า ไม่เกี่ยวกันนะครับ เครื่องไม่ได้ไปใส่ pause หรือเครื่องไม่ได้ไปรบกวนการ ventilate ที่เราตั้งเลย แต่ว่ามันจะเก็บข้อมูลอย่างรวดเร็ว แล้วก็คำนวณมาให้แบบ real time ด้วยสมการและหลักการทาง concept นะครับ หลักการทาง concept อันนี้ก็ขอจบคำบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ